ตอนที่ 6 ความเป็นจริงของใบหน้าอันอัปลักษณ์ เดิมทีเมื่อตอนที่หนานกงอี้เอ๋ออายุได้4 ขวบ ความงามนี้เริ่มส่อเค้าออกมาอย่างน่าประหลาดใจ หากปล่อยให้มีแนวโน้มเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ ความงามนี้คงเกินหน้ามารดาของตนเป็นแน่ แน่นอนว่าแม่นมเป็นคนค้นพบเรื่องนี้ก่อนใคร จึงเริ่มคิดถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน หากปล่อยให้คุณหนูและฮูหยินเรือนนี้รู้ข่าวนี้ จะต้องเกิดความอิจฉาริษยารังเกียจถึงขั้นทำร้ายกันอย่างแน่นอน อีกทั้งมารดาของหนานกงอี้เอ๋อก็จากไปแล้ว นางที่เป็นเพียงแม่นมคนหนึ่ง จะต้องปกป้องคุณหนูเจ็ดที่มีความงามอันน่าตะลึงนี้ให้จงได้ กลัวแต่ว่าถึงใจจะสู้แต่กำลังคงไม่พอ เดิมทีแม่นมเป็นบุตรสาวของครอบครัวหมอพื้นบ้านในแคว้นเสวี่ยอวี้ มารดาของนางเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยตอนที่นางอายุได้5 ขวบ จากนั้นบิดาจึงแต่งงานใหม่ ต่อมาเมื่ออายุ10 ขวบ บิดาของนางก็ประสบอุบัติเหตุตกหน้าผาในขณะที่กำลังเก็บสมุนไพรจนเสียชีวิต ใครจะไปรู้ว่าหลังจากที่บิดาจากไป มารดาเลี้ยงก็ได้ยึดร้านขายยาสมุนไพรและทรัพย์สินทั้งหมดไป แถมยังขับไล่นางออกจากบ้านอีกด้วย ยังดีที่นางนำตัวยาสูตรลับของบิดาออกจากบ้านมาด้วย ซึ่งก็คือ ยาหน้าลาย หลังจากนั้นก็เล่ร่อนอยู่บนถนน จนไปเจอสาวน้อยหน้าตางดงามผู้หนึ่ง นั่นคือมารดาของหนานกงอี้เอ๋อ สาวน้อยเห็นว่านางดูน่าสงสาร จึงรับนางมาเป็นสาวใช้ข้างกาย ต่อมาถึงได้ทราบว่าสาวน้อยที่งดงามเช่นนั้น เป็นคุณหนูจากตระกูลที่ร่ำรวย มีอายุ14 ปี นามว่าหลานเสวียน เป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของครอบครัว จึงรู้สึกเห็นใจในความเคราะห์ร้ายของนาง เมื่อเวลาผ่านไปก็สนิทกันราวกับพี่น้อง ต่อมามีพ่อบ้านสมคบคิดกับคนนอก วางแผนร้ายต่อนายท่านหลาน ทำให้ตระกูลหลานต้องล้มละลายในชั่วข้ามคืน ฐานะตกต่ำจากเดิม ฮูหยินหลานรับไม่ได้กับแรงสั่นคลอนนี้ เพียงไม่กี่วันนางก็ตรอมใจตาย คนเลวพวกนั้นเหมือนจะยังไม่พอใจ นอกจากรู้สึกพึงใจในความงามของคุณหนูหลาน อยากจะชิงตัวนางเพื่อพากลับไปแต่งงานด้วย นายท่านหลานปกป้องบุตรสาวของตนจนสุดกำลัง และถูกคนเหล่านั้นฆ่าเอาชีวิตไป โชคดีที่คุณหนูหลานกับแม่นมหนีออกมาได้ จากนั้นก็ได้เร่ร่อนไปกันจนถึงแคว้นเอ้าอวี้ เงินที่มีติดตัวก็ใช้กันหมดแล้ว จนใจต้องไปที่หอนางโรง แต่คุณหนูหลานเพียงขายศิลปะเท่านั้น มิได้ขายเรือนร่างแต่อย่างใด แม่นมเกรงว่าจะมีพวกขุนนางชั้นสูงวางแผนร้ายกับคุณหนูหลาน บังคับให้นางหลับนอนด้วย ดังนั้นยาหน้าลายแขนงนี้นางจึงพกติดตัวไว้ตลอดเวลา เผื่อได้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วจะได้ใช้กับหนานกงอี้เอ๋อแทนคุณหนูหลานเซวียน ดังนั้นตอนที่หนานกงอี้เอ๋ออายุได้4 ขวบ แม่นมที่ไม่อยากให้ใครพบเข้า จึงหยดยาลงไปในน้ำชาให้หนานกงอี้เอ๋อดื่มเข้าไป ไม่ถึง1 นาทีหนานกงอี้เอ๋อก็มีตุ่มขึ้นทั่วทั้งใบหน้า และเพื่อที่จะสร้างภาพลวงตาหลอกว่าคุณหนูได้ล้มป่วย แม่นมจึงให้หนานกงอี้เอ๋อสูดยาดมนอนหลับ จนไม่ได้ออกจากเรือนติดต่อกันถึง5 วัน ทำให้คนในจวนเข้าใจว่าคุณหนูเจ็ดป่วยหนัก เมื่อหนานกงอี้เอ๋อหายดีแล้วจึงปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน ไม่ว่าใครก็ล้วนตกใจกลัว เพียงไม่นาน คนทั้งจวนหนานกงก็ทราบเรื่องที่คุณหนูเจ็ดของตระกูลล้มป่วยจนใบหน้าเต็มไปด้วยตุ่ม เล่ามาถึงตรงนี้ แม่นมนำขวดขนาดเล็กขวดหนึ่งออกจากกระเป๋า วางไว้บนโต๊ะพร้อมกล่าวว่า
นี่คือยาหน้าลายเจ้าค่ะ เพียงแค่หยดเดียวก็สามารถทำให้ใบหน้าที่มีตุ่มผุดขึ้นมาในทันที ยานี้มียาแก้เพียงอย่างเดียวคือ การใช้น้ำส้มสายชูล้างหน้า ตุ่มพวกนั้นจะลดลงไปทันทีเช่นกัน
หนานกงอี้เอ๋อดูเหมือนว่ากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องเมื่อครู่อยู่ เมื่อคิดได้ว่าครอบครัวของมารดาและแม่นมเป็นคนแคว้นชวีอวี้ ท่านตากับท่านยายของนางเสียชีวิตในสถานการณ์เช่นนั้น หากมีโอกาสนางจะต้องล้างมลทินให้ครอบครัวของมารดาที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีให้จงได้ แม่นมราวกับรู้อาการใจลอยของหนานกงอี้เอ๋อจึงกอดนางพร้อมเอ่ยว่า
คุณหนูเจ็ด นี่เป็นเรื่องของอดีต ความหวังเพียงอย่างเดียวของแม่นมตอนนี้คือ การที่คุณหนูเจ็ดได้แต่งเข้าครอบครัวที่ดี มีชีวิตที่มั่นคงปลอดภัย เดิมทีจะรอให้คุณหนูท่านอื่นแต่งออกไปก่อน จึงค่อยบอกความจริงเกี่ยวกับใบหน้าที่แท้จริงของท่าน ไม่คิดว่าจะถูกพบเร็วขนาดนี้
เมื่อถูกแม่นมกอด หนานกงอี้เอ๋อจึงได้สติ กอดตอบแม่นมพร้อมเอ่ยอย่างปลื้มใจว่า
แม่นม หลายปีมานี้ลำบากท่านแล้ว ตอนนี้ข้าเติบโตและมีความคิดเป็นของตนเอง ในอนาคตข้าจะต้องตอบแทนท่านอย่างแน่นอน
แม่นมเผยให้เห็นถึงรอยยิ้มอันเปี่ยมสุข ถึงแม้จะรู้ดีว่าตอนนี้คุณหนูเจ็ดไม่มีความสามารถถึงขั้นนั้น เพียงแค่มีความกตัญญูนางก็พอใจแล้ว หนานกงอี้เอ๋อคลายมือลง หันไปมองขวดใบเล็กที่แม่นมบอก เอ่ยถามด้วยความประหลาดใจ แม่นม ยาหน้าลายนี้มีเพียงแค่ขวดเดียวหรือ แม่นมกล่าวว่า
ข้ามีสูตรทำเจ้าค่ะ ขอแค่มีของครบก็สามารถปรุงยาได้อีก
เมื่อหนานกงอี้เอ๋อได้ฟังก็รู้สึกยินดี จึงเสนอความเห็นว่า ถ้าเช่นนั้นให้ยาขวดนี้กับข้าได้หรือไม่ แม่นมวางใจเถิด ข้าสาบานจะไม่ให้ใครรู้ใบหน้าที่แท้จริงของข้าเป็นอันขาด แค่เพียงอยากเห็นว่าหน้าตาของตนเป็นเช่นไร เมื่อแม่นมลองนึกดู เป็นเพราะความเห็นแก่ตัวของนางจึงทำให้คุณหนูเจ็ดไม่เคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของตน ตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานี้ นางต้องใช้ชีวิตอย่างน้อยเนื้อต่ำใจกับใบหน้าอันอัปลักษณ์จนถูกผู้คนดูถูกรังแก นางยังจะมีเหตุผลใดที่จะไม่เห็นด้วยอีก แม้ว่าตัวยาสูตรลับจะหายไปก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายเท่าไรนัก แม่นมเอ่ย
ถ้าเช่นนั้นก็จัดการตามที่คุณหนูเจ็ดต้องการเถิดเจ้าค่ะ แต่แม่นมอยากจะเตือนท่านสักนิด ถ้าหากจะดูใบหน้าที่แท้จริง เลือกดูตอนกลางคืนจะปลอดภัยกว่านะเจ้าคะ เสี่ยวตงก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน ท่านก็ทราบดีว่าเด็กคนนี้ฉลาดปราดเปรื่องมาตั้งแต่เด็ก ในตอนนี้แค่ข้าไม่ได้ใส่น้ำส้มสายชูลงไป นางก็รู้สึกเอะใจขึ้นมาแล้ว ถึงอย่างไรนางก็เป็นคนที่ข้าให้พ่อบ้านเหลยตั้งใจเตรียมมาเพื่อรับใช้ท่าน คิดว่าไม่น่าจะปิดบังนางไปได้นาน จึงบอกเหตุผลให้นางฟัง เด็กคนนี้รู้จักความเหมาะสมอยู่เหมือนกัน ปิดปากเงียบมานาน5 ปี ข้าจึงวางใจ ในเมื่อคุณหนูรู้ทุกอย่างแล้ว แม่นมขอตัวไปทำงานก่อนนะเจ้าคะ
หลังจากที่แม่นมออกไป เสี่ยวตงก็เข้ามาอย่างเร่งรีบ และกล่าวว่า
คุณหนู เมื่อครู่ข้าไม่ได้ตั้งใจแอบฟังพวกท่านคุยกันนะเจ้าคะ แต่ในเมื่อแม่นมเล่าความจริงให้คุณหนูฟังแล้ว คืนนี้เสี่ยวตงจะเอาน้ำส้มสายชูเข้ามาดีไหมเจ้าคะ
หนานกงอี้เอ๋อมองนางอย่างชื่นชม และแสร้งทำเป็นโกรธพร้อมกล่าวว่า
คาดไม่ถึงว่าจะปิดบังข้ามาได้ตั้ง5 ปี ความกล้าหาญของเจ้าช่างมากเสียจริง
เสี่ยวตงได้แต่ลูบหัวอย่างน้อยเนื้อต่ำใจ
ถ้าไม่ใช่เพื่อท่านแล้ว ท่านรู้หรือไม่เจ้าคะว่าหลายปีมานี้ข้าอยากเห็นใบหน้าของท่านมากเพียงใด หลายครั้งอยากจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปในอ่างล้างหน้า แต่พอคิดถึงคำพูดของแม่นมแล้ว เสี่ยวตงก็ได้แต่ยอมแพ้ แม้จะอยากรู้เพียงใด ก็ทำได้เพียงแค่อดทนรอจนถึงวันที่คุณหนูท่านอื่นแต่งออกไปเจ้าค่ะ
ทันใดนั้นหนานกงอี้เอ๋อก็ได้ส่งเสียงหัวเราะออกมา เด็กคนนี้พูดได้ตรงใจนัก หลังจากรู้ความจริง ไม่เพียงแต่เสี่ยวตงที่อยากรู้ แม้แต่นางเองก็อยากรู้เช่นกัน ดังนั้นจึงกล่าวกับเสี่ยวตงไปว่า เห็นต่อความซื่อสัตย์ภักดีต่อนายของเจ้ามาตลอดหลายปี คืนนี้ข้าจะตอบสนองความปรารถนาของเจ้าดีหรือไม่ เสี่ยวตงเมื่อได้ฟังก็ตอบกลับอย่างตื่นเต้น คุณหนู นี่ท่านพูดเองนะเจ้าคะ ห้ามเปลี่ยนใจเด็ดขาด ตอนนี้เสี่ยวตงต้องรีบไปทำงานแล้วเจ้าค่ะ กล่าวจบก็รีบวิ่งออกไปอย่างมีความสุข ราวกับกลัวหนานกงอี้เอ๋อจะเปลี่ยนใจ ถึงแม้จะเป็นฤดูร้อน แต่เรือนเล็กกลางป่าไผ่นี้กลับไม่ได้ร้อนมาก มีลมเย็นๆพัดมาเบาๆ เมื่อพัดมาโดนตัวก็ทำให้รู้สึกเย็นสบายเป็นอย่างมาก หนานกงอี้เอ๋อเอนกายลงบนเก้าอี้ หลับไปพร้อมกับความเย็นสบายของสายลมที่พัดมา พักผ่อนอยู่ครู่หนึ่ง พอเห็นสีท้องฟ้าเปลี่ยนยามอู่แล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่การเดินสำรวจตอนกลางวันหละหลวมมากที่สุด คาดว่าเสี่ยวตงที่อยากเห็นใบหน้าที่แท้จริงของนางกำลังทำงานอย่างหนัก คงไม่กลับมาพักกลางวัน น่าจะกลับมาอีกทีคือช่วงมื้อเย็น ดังนั้นช่วงนี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของหนานกงอี้เอ๋อในการแอบไปสำรวจป่าไผ่ แอบออกจากรูใต้กำแพงอย่างเงียบเชียบ สิ่งที่เห็นคือป่าไผ่ที่กระจัดกระจาย ยังมีร่องรอยที่นางกับเสี่ยวตงมาตัดออกไปในวันนั้น ป่าไผ่พวกนี้อยู่ห่างจากรั้วกำแพงเพียงแค่2 วา เมื่อเท้าย่ำลงบนพื้นหญ้า หนานกงอี้เอ๋อก็เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ไม่ไกลจากตรงหน้าจะเห็นว่ามีป่าไผ่ที่ดูหนาแน่นกว่า ขณะที่หนานกงอี้เอ๋อกำลังเดินไปยังรอยต่อระหว่างป่าไผ่ที่กระจัดกระจายกับป่าไผ่ที่หนาแน่น ฉับพลันนางก็หยุดเดิน นางไม่คิดว่าจะเจอพืชที่คุ้นเคยและหายากมากที่นี่ นั่นคือต้นลำโพงกาสลัก จากการแนะนำยาสมุนไพรในยุคปัจจุบัน พืชต้นนี้เป็นยาชาพื้นบ้านขนานหนึ่ง ทุกส่วนของต้นล้วนมีพิษ ส่วนใบ ดอก และเมล็ด ล้วนนำมาทำเป็นยาได้ อีกทั้งยังมีหลายต้น ทำให้นางสามารถใช้ศึกษาในการทำยาได้ ตอนนี้พืชที่ทำให้นางมีความสุขมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อก่อนนางเคยเห็นต้นลำโพงกาสลักแค่ในหนังสือ แต่ตอนนี้มาอยู่จริงๆตรงหน้าแล้ว ช่างน่าตื่นเต้นเสียจริง ถ้าหากมันใช้ในการรักษาคนไข้ เช่นนั้นเงินก็คงเข้ามาไม่ขาดแล้ว เมื่อมองเข้าไปที่ป่าไผ่ เหมือนไม่มีสิ่งลึกลับใดอีกแล้ว มีเพียงป่าไผ่กระจัดกระจายกับป่าไผ่หนาแน่น นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรที่ทำเงินได้มากกว่านี้อีก นางเดินมาตั้งไกล เท้าก็เริ่มเจ็บแล้วด้วย ยังดีที่มีต้นลำโพงกาสลักที่น่ารัก รอประเดี๋ยวนางจะลงมือจัดการมัน ผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วยาม ในที่สุดหนานกงอี้เอ๋อก็สามารถใช้เครื่องเถาวัลย์มัดต้นลำโพงกาสลักไว้เรียบร้อย ถ้าถามว่านางใช้วิธีใดถึงสามารถเด็ดดอกลำโพงกาสลักที่มีพิษอยู่เต็มต้นได้ คำตอบก็คือการใช้ไม้ไผ่ที่แหลมบางนี้อย่างไรเล่า เนื่องจากโดยทั่วไปรากของลำโพงต้นกาสลักไม่ได้ลึกมากนัก เพียงขุดดินลงไปเล็กน้อยแล้วใช้ไม้ไผ่คีบขึ้นมาก็เป็นอันเสร็จ ซึ่งอันที่จริงมันเป็นวิธีที่ง่ายมาก แต่เนื่องจากมันมีจำนวนมาก หนานกงอี้เอ๋อจึงรู้สึกเหนื่อยจนแทบไม่ไหว สุดท้ายทำได้เพียงลากต้นลำโพงกาสลักนี้กลับไป เมื่อกินมื้อเย็นกันเสร็จแล้ว เสี่ยวตงก็จัดการเก็บจานชามออกไปอย่างรวดเร็ว ครู่ต่อมานางก็ยกอ่างล้างหน้าเข้ามา เผยรอยยิ้มกรุ้มกริ่มพร้อมพูดว่า คุณหนู รีบมาล้างหน้าเถิด เสี่ยวตงอยากเห็นจะแย่แล้ว หนานกงอี้เอ๋อยิ้มอย่างมีแผนการเอ่ยว่า ได้สิ แต่เจ้าต้องรับปากข้าก่อนอย่างหนึ่ง มิเช่นนั้นข้าก็จะไม่ล้างหน้า เสี่ยวตงในตอนนี้ไม่สนอะไรแล้ว จึงเอ่ยอย่างรีบเร่ง คุณหนูท่านรีบล้างหน้าเถิด ความต้องการของท่านเสี่ยวตงล้วนรับปาก ตกลงไหมเจ้าคะ หนานกงอี้เอ๋อรีบลุกขึ้นยืนพร้อมกล่าวว่า เสี่ยวตง เจ้าเป็นคนพูดเองนะ ถึงเวลาห้ามเปลี่ยนใจล่ะ เสี่ยวตงพยักหน้าสัญญาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเร่งนางไปด้วย เห็นคุณหนูของตนเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง วักน้ำขึ้นมาล้างหน้าอยู่หลายรอบ สุดท้ายจึงใช้ผ้าขนหนูเช็ด แต่ผ้าขนหนูวางอยู่บนหน้ามาตั้งนานแล้ว คุณหนูเจ็ดก็ยังไม่ยอมเอาออกสักที เสี่ยวตงตื่นเต้นจนทนไม่ไหวแล้ว หนานกงอี้เอ๋อก็ได้แต่สูดหายใจลึกๆอยู่ในใจ ทันใดนั้นเอง เมื่อนำผ้าขนหนูออก ก็เห็นเพียงเสี่ยวตงที่มองตรงมายังใบหน้าของนาง แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกจนกลายเป็นหินไปแล้ว ถ้าหากสังเกตสีหน้าของเสี่ยวตง จะพบว่าสองแก้มของนางเปลี่ยนเป็นสีแดงราวกับกำลังเขินอาย ดวงตาจ้องมองมาอย่างโง่งม หนานกงอี้เอ๋อถูกสีหน้าของเสี่ยวตงทำให้เขินจนจะระเบิดอยู่แล้ว สีหน้าของนางดูเกินจริงไปแล้ว จึงก้าวไปส่องตรงกระจกดู ทันใดนั้นก็รู้สึกตกใจอยู่พักหนึ่ง แต่ก็ยอมรับได้อย่างรวดเร็ว ความรู้สึกเหมือนกับครั้งแรกที่นางได้เห็นใบหน้าอันเต็มไปด้วยตุ่มอันน่ารังเกียจนั่น ความผันผวนทางอารมณ์นั้นเหมือนกันเลย เพียงแต่สิ่งหนึ่งมันแย่สุดๆ อีกส่วนหนึ่งมันดีสุดๆ หากถามว่านางชอบใบหน้าแบบไหน ก็ช่างเป็นคำถามที่ไร้สาระจริงๆ แน่นอนว่าต้องเลือกใบหน้าที่ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่เพียงใบหน้าที่กระจกสะท้อนออกมานี้ ช่างงดงามจนน่าตกตะลึง สีผิวแท้จริงที่ปรากฏอยู่บนใบหน้า ที่แท้แล้วนางมีผิวขาวละเอียดเหมือนกระเบื้องเคลือบสีขาวชั้นดี ผิวบอบบางราวกับต้องลมและก็สลายไป แลดูบอบบางน่าทะนุถนอม ดวงตาใส ฟันขาวสะอาด รูปโฉมราวกับเทพเซียนในจิตใต้สำนึก หนานกงอี้เอ๋อไม่ได้รู้สึกตื่นตะลึงหรือตกใจกับใบหน้านี้เท่าใดนัก ราวกับว่านี่ควรจะเป็นใบหน้าของนาง ด้วยใบหน้าเช่นนี้ไม่แปลกใจที่แม่นมจะกังวล อันที่จริงเมื่อเปรียบกับใบหน้าของนางในยุคปัจจุบัน ใบหน้านี้ถือว่ายังงามกว่าอีกขั้น เมื่อเห็นเสี่ยวตงยังคงนิ่งอยู่ หนานกงอี้เอ๋อจึงพูดด้วยน้ำเสียงอันดังว่า เสี่ยวตง น้ำลายจะไหลลงมาแล้ว เมื่อได้ยิน สติของเสี่ยวตงก็กลับมา นางรีบเช็ดน้ำลายทันที แต่เช็ดอยู่นานกลับไม่มีน้ำลายที่คุณหนูบอก ในที่สุดก็ได้สติกล่าวออกไปว่า คุณหนูร้ายกาจมาก ไม่คิดว่าจะหลอกข้าได้ หนานกงอี้เอ๋อหัวเราะออกมาอย่างงดงาม เสี่ยวตงเมื่อเห็นก็รู้สึกตาพร่าทันที เมื่อเห็นเสี่ยวตงไม่มีสติอีกแล้วรีบเอ่ยต่อว่า เสี่ยวตง จำที่เจ้ารับปากข้าเมื่อครู่ได้หรือไม่ ตอนนี้เริ่มทำตามสัญญาที่ให้ไว้เถิด เสี่ยวตงดูเหมือนสติบางส่วนยังไม่ตอบสนอง แต่เมื่อลองคิดดูเหมือนจะจำได้ว่าเคยพูดไว้จริงๆ ต้องโทษที่นางใจร้อนเกินไป ดูจากท่าทางของคุณหนูแล้วเหมือนจะไม่ใช่เรื่องที่ดี ความรู้สึกเหมือนกำลังขึ้นเรือโจร เอ่ยถามด้วยความขลาดกลัวว่า คุณหนู เรื่องอะไรหรือเจ้าคะ หนานกงอี้เอ๋อกล่าว ไปเที่ยวนอกจวน เสี่ยวตงจึงรีบกล่าว คุณหนู ท่านเสียสติไปแล้วหรือเจ้าคะ สถานการณ์ของเราตอนนี้ นายท่านไม่อนุญาตให้พวกเราออกไปนอกจวนแน่นอนเจ้าค่ะ หนานกงมองไปที่เสี่ยวตงอย่างข่มอารมณ์ไว้พร้อมกล่าวว่า ใครพูดว่าต้องไปบอกเขา พวกเราแอบออกจากรูที่เราขุดตรงกำแพงนั้นไป เส้นทางข้าไปสำรวจมาเรียบร้อย ไม่มีปัญหาอะไร เสี่ยวตงรู้สึกวุ่นวายใจร้องดังขึ้น คุณหนูทำอย่างนี้ไม่ได้นะเจ้าคะ ถ้าหากถูกเจอขึ้นมาพวกเราต้องตายแน่ หนานกงอี้เอ๋อเอ่ย เสี่ยวตง หรือเจ้าไม่อยากออกจากจวนไปเห็นบรรยากาศภายนอกยามค่ำคืน ทั้งวันอยู่แต่ในจวนไม่รู้สึกเบื่อบ้างหรือ ออกไปดูโลกภายนอกกับข้าก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร อีกทั้งกำแพงนั่นพวกเราก็ทุบไปแล้ว ยังไม่เห็นมีใครจับได้ เหตุใดยังกลัวที่จะออกจากจวนอีก เมื่อเสี่ยวตงได้ฟัง ใจที่ตื่นตระหนกก็สงบลง คิดว่าที่คุณหนูพูดมาก็มีเหตุผล รู้สึกลังเลใจอยู่บ้าง เพราะนางก็อยากออกไปเจอโลกภายนอกเช่นกัน อยู่แต่ในจวนนี้มาหลายปี รู้สึกเบื่อหน่ายนัก อีกทั้งคุณหนูยังไม่กลัว นางที่เป็นแค่บ่าวจะไปกลัวสิ่งใด นางต้องเชื่อคุณหนูสิถึงจะถูก เสี่ยวตงจึงกล่าวด้วยสายตาที่แน่วแน่ คุณหนู ข้าจะออกไปนอกจวนกับท่านด้วยเจ้าค่ะ หนานกงอี้เอ๋อยิ้มเอ่ย เสี่ยวตง ตอนนี้เจ้ากลับไปแจ้งแม่นมว่าข้าจะเข้านอนเร็วหน่อย บอกนางว่าถ้ามีธุระค่อยมาหาข้าพรุ่งนี้ จากนั้นไปหาพ่อบ้านขอยืมชุดผู้ชายเก่าๆสักสองตัว บอกว่าแม่นมต้องการ แต่ความจริงคือเจ้าต้องเอาชุดมาให้ข้าที่นี่ พวกเราจะต้องแต่งเป็นชาย ออกไปถึงจะไม่มีใครจำได้ เข้าใจหรือไม่ เสี่ยวตงเห็นคุณหนูคิดอย่างรอบคอบเช่นนี้ เมื่อได้ยินคำสั่งจึงรีบไปจัดการทันที ฟังคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปพบกันในตอนต่อไปค่ะ